ชาวสวัสดีชาวโซเชียลอะไรนะของนั้นไอไอ จอห์นนี่โอปออ่ะ
Socialcam
สวัสดีชาว Socialcam นะคะ จะบอกว่าที่นี่นะ จะบอกว่า มันมืดไปนิดนึงกูถ้าถ่ายรูปเนี่ย ไม่ชัดเลยอ่ะ
อ่าสวัสดีชาว network ทุกคนนะครับ วันนี้อาร์มวัดดาว
มารีวิวรีวิวอะไรรีวิวอะไร
ถึง ถึง รีวิวแล้ว
รีวิวอะไรดี
เอ่ออยากจะท้ารบนะครับ ท้ารบเชฟ เชฟครับทำอาหารอร่อยเกินหน้าเกินตา
เอาคือคืออาคิดดูไม่ไม่มีไม่มีที่วางแล้วว่า อุ้ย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  คือ
ตั้งมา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 
อ่ะเขาบอกเขาบอกว่าเขาหนักเขาหนัก <laughs> เขาบอกว่าเขาหนัก
โอเค
แล้วก็ไม่ทราบว่า
มาทุกปาก
เยอะมากอะค่ะ ก็กินไม่อั้นนะคะ ให้พุง แตกกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ ขออนุญาตไปกินก่อน บุยบุย